สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของช่องความรู้สึกจากใจจริง ซึ่งเดิมทีผมก็ไม่ได้คิดว่าจะออกมาทำคลิป ลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ว่า ในหลายๆเดือนที่ผ่านมา ก็ได้ ดู เรื่องราวที่ปรากฏขึ้นในโลกโซเชียลมากมาย ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook และในสื่อต่างๆ ก็ทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจมา และก็อัดอั้นตันใจมาหลายเดือนนะครับ เกี่ยวกับ หลายๆเรื่องนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนต่างชาติหรือคนต่างด้าว ที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยและมีความรู้สึกที่ไม่ดี ต่อคนไทย แสดงออกถึงทัศนคติ นะครับ ทำให้พูดทั้งพูดและด่าต่อว่าคนไทยต่อว่าประเทศไทย ทำให้ความรู้สึกผมในฐานะเป็นคนไทย เจ้าของแผ่นดินไทย ก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้ามีความรู้สึกไม่ดีอย่างนั้นกับประเทศไทย แล้วมึงมาทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยทำไม ทำไมไม่กลับไปทำมาหากินอยู่บ้านมึง นะครับ ก็เลยออกมาทำคลิปนี้เพื่อระบายความรู้สึก บอกไว้ก่อนนะครับว่า ความรู้สึกของผมเองไม่ได้มีปัญหากับ ชาวต่างชาติ ชาวต่างด้าว หรือแรงงานต่างประเทศ ไม่ว่าใครก็ตามที่มาทำมาหากินอยู่ในประเทศไทย มาเยี่ยมมาหยามมาเที่ยว มาเรียนต่อมาศึกษามาทำงาน ไม่ได้มีความรู้สึก ต่อต้าน นะครับในทางลบเลย มีความรู้สึกที่ดีกับทุกคนเสมอยกเว้นบางคน นะครับ บางคนที่มีทัศนคติที่ไม่ดีต่อประเทศไทย แล้วก็มีการด่ามีการต่อว่าเผยแพร่ทางโลกโซเชียล ทำเหมือนกับประเทศไทยเป็นเมืองขึ้นของพ่อแม่มันอย่างนั้นแหละ ขออภัยนะครับที่ใช้คำพูดไม่สุภาพ แล้วก็ขออภัยชาวต่างชาติที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับชาวต่างประเทศพี่น้องเพื่อนบ้านนะครับ ผมก็ได้ดูคลิป ติดตามคลิปของเพื่อนบ้านหลายคนผมก็ชื่นชอบครับ อย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่ประเทศลาวยูทูบเบอร์ประเทศลาวผมก็ติดตามดูตลอด ก็มองเห็นว่าประเทศลาวเป็นประเทศที่ มีทัศนะ ทัศนียภาพที่สวยงาม มีมนต์ขลังของความเป็นธรรมชาติวิถีชีวิตชนบทดั้งเดิมนั่นคือสิ่งที่ผมชอบมาก แต่ก็มีความรู้สึกที่ไม่ดีมากๆกับคน ลาวนะครับหรือคนพม่าคนเขมร ที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วมาเบียดบังเบียดเบียนความรู้สึกของคนไทย นะครับ วันนี้จะพูดถึง เอ่อ เรื่องของกระเทยคนหนึ่ง <laughs> เป็นกระเทยชาวลาว ชื่อผมไม่มีปัญหากับคนเพศตรงข้ามหรือเพศใดๆนะครับ ไม่ว่าว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิง กระเทยทอม หรือว่าเอ่อ อะไรล่ะ ว่าทุกเพศผมไม่ได้ต่อต้านผมยินดีเป็นมิตรกับทุกคนไม่ได้เหยียดเพศ หลายคนก็มีวิถีชีวิตมีใจรักของตัวเอง ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล ผมก็ยินดีด้วยถ้าอยู่ในทำนองคลองธรรม แล้วก็มีจิตใจที่บริสุทธิ์ ก็ถือว่าเป็นคนดีครับ แต่ก็มีกระเทยลาวคนหนึ่งก็ออกมาด่ามาว่าประเทศไทย ด่าว่าคนไทยบูลลี่ประเทศไทยว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ว่าหลายๆเรื่อง นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กระเทยคนนี้มาทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยครับ หนุ่มชาวลาวคนนี้เอาเรียกว่าหนุ่มชาวลาวก็แล้วกัน ถ้าพูดว่ากระเทยเดี๋ยวก็จะมี คนเข้าใจผิดคิดว่าผมเหยียดเพศนะครับไม่ได้เหยียดเพศ ก็มาทำมาหากินในประเทศไทยแล้วก็ได้ยินว่าเขาก็เรียนอยู่ที่มหาลัยของประเทศไทยด้วยแล้วก็ใช้ชีวิต แล้วก็ทำงานอยู่มียูทูบเบอร์ คนหนึ่งเป็นยูทูบเบอร์ชาวลาวท่านหนึ่งนะครับ ใช้คำว่าขายตูด <laughs> ขายตูดอยู่ที่พัทยา <laughs> ก็ขออภัยยืมคำพูดมาพูด นะครับ แต่ก็ดูดูหมิ่นดูแคลนประเทศไทย ด้อยค่าประเทศไทย ชื่อคนนี้ก็คือสม ชื่อสมจำปาศรีพนมจันทร์ตอนนี้ปิดเฟซนี้ไปแล้วครับ ก็คงจะมีหลายๆคนที่ออกมาแสดงความรู้สึกซึ่งผมก็มีคนหนึ่งที่ออกมาแสดงความรู้สึกตอนนี้ อาจจะช้าไปบ้าง แต่ว่าก่อนหน้านั้นไม่เคยคิดจะมาทำนะครับก็อยากจะบอกว่า ถ้าคิดว่าประเทศไทยมันไม่ดีสำหรับคุณ คุณก็กลับประเทศลาวไปซะ ไปทำมาหากินไปขายตูดอยู่ในประเทศลาวนู่น ไม่ต้องมาอยู่ประเทศไทย นะครับที่นี่ประเทศไทยก็อยากจะต้อนรับทุกคน ที่มีความรู้สึกที่ดีมีมีอัธยาศัยไมตรีดี ตั้งใจจะมาเป็นมิตรตั้งใจจะทำมาหากินในประเทศไทยแต่สำหรับคนที่คิดร้ายคิดชั่ว ขอให้มึงออกจากประเทศไทยไปซะ อย่ามาอยู่ที่นี่เลย นะครับ สักวันหนึ่ง อาจจะเกิดปัญหาใหญ่กว่านี้นะครับ ตอนนี้ก่อนที่จะปิดเฟซนี้ มันก็ออกมาบอกว่า ขอโทษ คนไทยขอโทษประเทศไทยขอโทษพี่น้องชาวไทย ที่แสดงความรู้สึกไม่ดีมันเกิดจาก ความรู้เท่าไม่ถึงการ นะครับ คำนี้ได้ยินมาเยอะแล้วครับ ผมฟังดูว่าไม่มีความจริงใจเลยอ่านดูแล้ว มันเป็นความ เรียกว่า ถ้าภาษาไทยภาษาไทยก็เรียกว่า ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ก็คือถูกนายจ้างเลิกจ้างและก็ถูกหลายคนไล่ล่าให้ออกจากประเทศไทย นะครับจนไม่มีที่จะอยู่ตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนแล้ว นะครับก็เลยออกมา ขอโทษ ถ้าไม่โดนอย่างนี้ก็คงไม่ออกมาขอโทษหรอกครับ มันก็คงทำไปเรื่อยๆ ถ้าพูดกันจริงๆแล้วก็คือมันไม่ใช่เกิดจากจิตสำนึกเขาบอกว่าสำนึกแล้ว ขอให้คนไทยให้โอกาสแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เกิดจากจิตสำนึกครับ ไม่ใช่เกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการ แต่จริงๆแล้วมันเป็นสันดานครับ มันติดอยู่ในกมลสันดานของคน ที่คิดชั่วคนชั่วยังไงก็คนชั่ววันยังค่ำทั้งๆที่ประเทศไทยเนี่ย มีมีแรงงานต่างด้าวมีชาวต่างชาติ นะครับโดยเฉพาะเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามาทำงานในไทย จำนวนมาก แต่ก็มีคนชั่วประเภทนี้นี่ น่าจะไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำผมว่า เห็นข่าวน้อยมากครับ เห็นคนลาวที่หรือชาวกัมพูชาชาวเมียนมาออกมาพูดเรื่องนี้น้อยมาก ออกมาบูลลี่ประเทศไทยแต่ว่า ด้วยคนส่วนน้อยนี่แหละที่มันทำให้ความรู้สึก ของคนไทยคนหนึ่งอย่างผมเนี่ย มันอัดอั้นตันใจครับ ก็อยากจะพูดระบายออกมา เเขาขอให้คนไทยให้โอกาส มีการพูดยกย่องคนไทยว่าเป็นคนมีน้ำใจ ก็บอกตามตรงนะครับ ผมคนหนึ่งแหละเป็นคนที่มีน้ำใจกับทุกคน แต่กับคนดีเท่านั้น คนชั่วอย่างมึงอย่าหวังว่าจะได้น้ำใจจากคนไทย หรือจากคนอื่น นะครับก็ขอให้ออกจากประเทศไทยไปซะ อย่ามา กินข้าวอย่ามา ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย อยากจะไปตกระกำลำบากที่ไหนก็เชิญ นะครับ อันนี้ก็ ก็พูดระบายความรู้สึกออกมา แล้วก็อีกหลายๆเรื่องหลายๆราวก็เมื่อได้ทำเรื่องนี้แล้วก็จะพูดต่อไป เป็นความรู้สึกจากใจจริงครับในฐานะคนไทย ความรู้สึกอย่างหนึ่งที่มีต่อประเทศเพื่อนบ้าน ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้คลุกคลีกับประเทศอื่นครับนอกจากประเทศลาว ไม่ได้คลุกคลีทางไหนครับก็คือดู YouTube นะครับก็ติดตามแล้วก็ชื่นชมคนลาว แล้วก็มียูทูบเบอร์คนลาวหลายๆท่านที่ผมก็ชื่นชอบ แล้วก็ติดตามผลงานดูตลอดก็อยากจะไปใช้ชีวิตอยู่ไปเที่ยวประเทศลาวแต่ก็ยังไม่มีโอกาสครับ <laughs> ก็หวังว่าวันหนึ่งถ้ามีโอกาส คนลาวก็จะซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ ที่เป็นคนดีก็จะต้อนรับด้วยความมีน้ำใจไมตรีนะครับ และคนลาวที่มีจิตใจดีจิตใจทัศนคติที่ดี คนทุกคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับอยากจะมาเยี่ยมมายามมาประเทศไทยก็เชิญ นะครับบางคนมีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทย ผมในฐานะคนไทย นะครับก็เป็นคนหนึ่ง ในหกสิบแปดล้านคนก็ยินดีต้อนรับครับ เราเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นฝูง เคารพรักนับถือกันไว้ประเทศนี้จะทำรงไว้ซึ่งสันติภาพ ก็ต่อเมื่อทุกคนมีน้ำใจไมตรีต่อกัน นะครับให้เกียรติซึ่งกันและกัน สำหรับคนที่ไม่ให้เกียรติคน นะครับก็ให้ไปอยู่โลกดาวอังคารนู่นไปอยู่ในนรกขุมไหนก็เชิญ อย่ามาสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจให้กับชาวบ้านชาวเมืองเขา นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ซะก่อน อ่าก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ในคลิปต่อไปก็จะมีความรู้สึกอีกหลายๆอย่างที่จะมาระบาย ในฐานะคนไทย ที่มีต่อความรู้สึกต่อชาวเพื่อนบ้านเอาเอารอบรอบ รอบรอบบ้านก่อนใกล้เคียงก่อนเพื่อนบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นความรู้สึกในแง่ดีกับคนส่วนใหญ่ จะมีแง่ที่ไม่ดีกับคนส่วนน้อย ที่มาสร้างความเลวร้ายให้กับ คนทั่วไปไม่ใช่สร้างความชั่วความเลวร้ายให้กับคนไทยเท่านั้นนะครับ กับกับคนอื่นด้วย ก็ไว้พบกันตอนหน้าครับอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับจะได้ไม่พลาดความรู้สึกที่แท้จริงของคนไทยคนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยไว้พบกันตอนหน้าสวัสดีครับ